สิบ
ดูอะไรอีก
ตาตา
เออ ดูอะไรอีก
ตา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเที่ยว สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่นะ ตอนนี้ก็ ตอนเช้า เรามาถึง 11:01 น.เนาะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อตั๋วก่อนนะครับ
อันนี้ขอบอล
ของจริงอยู่ไหน
ขอที่นู่นที่นู่น
อืม เห็นเสือไหมครับ อันนี้เสือดำ
ตาม
หรอ
เสือน้อยอยู่ตรงนี้ลูก เสือ ตะบาน
ไปดูซิ ไหนลูก โอ้ยโอ้ยเสือตัวเล็ก เสือตัวเล็ก สวัสดีครับเหมือนแมวเลยลูกเห็นไหม
ของ
อ๋อมีรถด้วย เสือมีรถด้วย อุ้ยเสือ
อันนี้ตัว
ไหน
ผู้
ไหนกลัวไหม
ตัวไหน
ไหน ไหน ว้าว อ้าว โอ้ ตัวเล็กๆอ่ะ เออ กาก้ากลัวไหม กาก้ากลัวไหมลูก ไหนเขาห้ามเคาะหรือเปล่า ไม่มีนะ อู้อู้ อุ้ย ไม่มีนะ อู้อู้ เสือตัวเล็กๆเฮ้ย เฮ้ยกัดไหมเนี่ยเสือจะกัดไหมเนี่ย
เด้อ
โอ้สวัสดีครับเสือน้องเสือชื่ออะไรลูก เฮ้ยเสือขี่รถเสือขี่รถ โอ้ นี่ไงเสือขี่รถไปดูซิเสือขี่รถด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเสือขี่รถ
มา อายด้วย
ไหนดูซิ
เ
จับเฉยๆนะลูกไม่ต้องเคาะนะ จับเฉยๆไม่ทำอย่างนั้นลูกไม่ทำอย่างนั้นจับเฉยๆโอเค
โอ๊ย
ไม่ต้องตี ไม่ก็แค่ไม่ทำอย่างนี้ลูก
โอ๊ย
ไปดูเสือตัวใหญ่ลูก
โอ๊ยไปดูตัวไหนนู่น
ไหนไหน ไปดูซิไปดูซิ ไปดูเสือตัวใหญ่ตรงนี้มีเปล่า เฮ้ยเสือนอนหลับ
ตอน
เสือนอนหลับอยู่นี่ เห็นไหมเสือนอนหลับ
ผมไม่เอาเลย
เห็นยังเหมือนแมวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ แมวตัวใหญ่เนาะ
ใช่
ใช่
แม่ก็ตัวไหนก็ดูไหน
ต้องทำยังไงนะ เสือนอนหลับต้องทำยังไง
นะ
เสือปีปีนอนหลับ ไหนลองทำเงียบๆสิ
โอ๊ยมีตัวหมูไหม
ไหน
ตัวไหม
ไปดูซิไปดูต่อซิ ไปดูสิงโต ไปดูสิงโต โอ้ยเสือตัวใหญ่ โอ้ยเสือตัวใหญ่
ใช่นี่จะอ่ะ
เสือตัวใหญ่ โอ้
โอ๊ยนี่ฉันขอ
มี3ตัวลูกดูซิ
ใช่ จ้า อันนู้นที่น้ำขอ
มี 3 ตัว มี3ตัวลงเห็นไหม
ลูกคืออะไร
โอ้ตัวใหญ่นี่เป็นป๊าป๊าแบบนี้แน่ๆเลย โอ้ดูซิตัวใหญ่จังเลย
โอ๊ยไปดู
ดูซิ ดู ยังไม่นอนเลยเธอเห็นไหมเสือยังไม่นอนเลยเฮ้ยว่ะ อ้าวว่ะกลัวไหม ฮะ ไม่ต้องเคาะกระจกหรอกไม่เคาะกระจก
ไม่ดูนี่กัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไปดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
นี่คืออะไร
ไม่รู้สิมันออกไม่ได้มั้งเนี่ย
ไป
ออกที่ไหนเนาะ
ดูไป
ที่ไหน
โอ๊ยโอ๊ย
ครับครับ อ๋อเราต้องอยู่เงียบๆนะเดี๋ยวเสือมานะดูมามองตาแล้วเนี่ย มองตาแล้วเนี่ย ดูสิเสือมองหน้าเราว้าว
นี่มีไหม เนี่ย
ไหนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูลูกเดี๋ยวไปดูครับ
อะไรมีไหม
นี่ตัวใหญ่ไหม เสือตัวใหญ่มากเลยมีตั้งหลายตัว
ไหน
นี่ไงเสือเนี่ยกลัวไหม
จ้า
เสือ
รู้สินะ
ไหนใช่ เวลาเสือหิวใช่ไหมเสือก็ไปกินน้ำเลยมาเลย อุ้ยสวัสดีครับ โอ้โห ดูเฮ้ยแม่ มันเล็งแม่มาแล้วนะ ดู
ไป
อ๋อ
ไป
อุ้ ดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไปจะได้ น้ำเลยน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย
รู้ไหม
ทางไหน
มานู่นอ่ะ
ไปดูไหมไปดูไหม มานี่แล้วพี่อากาก้ามานี่แล้ว นี่ไง
ฮัลโหล โอ้ย
ครับ
อันนี้หายไปไหน
อันไหน
เนี่ย
ก็ไปฝั่งนู้นไง ด
จ้า
ู
จ้า
เสือ
จ้า
เสือ
ไป โอ้ยมาไป
ไม่เอาไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา
ไป ไป
โอ้
ไปแล้ว ฮัลโหล
กาก้ากลัวไหม โอ้ยไม่เคาะลูกไม่เคาะไม่เคาะ เขาห้ามเคาะนะ ไม่มี
ไม่โตแล้ว
ไม่มีแล้ว
ตัวไหนจะอยู่นู่นนะ
เออใช่ ไปดูสิงโตไปดูสิงโตไหมไปดูสิงโตไหม ไปดูสิงโต อยู่ไหนสิงโต โอ้ยขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้ไปดูสิงโตไปสิงโตอยู่ไหนสิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่ไหน
แม่สิงโตอยู่ไหน
โอ้นี่ก็มีเสืออันนี้เสือสีน้ำตาลมาดูสิ โอ้ยนี่คือเสือ ดูดิดูหูนี่เสือโอ้ยหลายตัวเลย ว้าว ดูสิเสือหลายตัว เสือ มาแล้วโอ้ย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 ตัวนี้น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวไหมอันนี้น่ากลัวกว่าเนาะ
เลี้ยวหัวตอน
นู่นเดินไปเดินมาเห็นไหมเสือเดินไปเดินมาเห็นไหม ดู
อันนี้หายไปไหน
นู่นมาแล้ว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  มาแล้ว
มีตัวนู้นด้วย จะไปแล้ว
นู่นเสือมาแล้ว
ไปน้องคืออะไรอ่ะ
นี่ไงเสือมาแล้ว โอ
ไปน้องลูกมาบ้อก
ใช่เฮ้ย เดินเข้าไปข้างในแล้ว เสือไปแอบแล้ว เสือมาแล้ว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  อย่ากัดฉันนะฉันเป็นเด็กดี ฉันเป็นเด็กดีนะห้ามกัดฉันนะ ฉันเป็นเด็กดี มาแล้วเสือ เสือมาแล้วเสือมาแล้ว หุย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 หลบก่อนหลบก่อนอย่ากัดฉันนะฉันเป็นเด็กดี อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ้ยกลัวไหม
จ้า
<laughs>
ไปดูทาง
ทางไหนเราดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปเนาะ โอ้ เสือมาแล้วเสือมาแล้ว โนอาเป็นเด็กดีไหม โนอาเป็นเด็ก
เป็นเด็กดี
อ๋อเป็นเด็กดีเสือไม่กัดเนาะ เสืออยู่ไหนลูก เสืออยู่ไหน
ดูนี่
เสือตัวใหญ่ไหม
อะไร
อันนี้เสืออ้วนนะฮะทุกคน ตัวนี้เสืออ้วน อ้วนมากเลย อ๋อเสือโคร่งทองเอวา โอ้น่ารักจังเลย ตัวใหญ่มาก ไอ้พวกนี้เสือโคร่งว่ะ สิงโต อันนี้สิงโตตัวเมีย
ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหม กระโดดขึ้นไปแล้วกระโดดขึ้นไปแล้ว
โอ้
ที่ไปแล้วที่ไป
ขึ้นไปเหรอลูก ขึ้นไปไหน
ที่ไปปง
หรอ ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไปปงงานเรือ
อ๋อ
ที่ไป เรือ
อ๋อ
ไป ที่โรงแรม
ใช่เราดูเสือตัวเล็กก่อน
เดี๋ยวจะเล็กนิดหน่อย
นิดเดียวเองดูซิ
นิดเดียว
ไปดูซิ
มันมีการหมุนด้วย
ไหน
นี่
ใช่จมูกอยู่ไหนนะดูคันจมูกคันจมูกแล้วเสือ เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเสือดาวนะ
ไม่ใช่เสือน้อย
เป็นเสือดาว
เสือดาวเหมือนไหม
ใช่ก็ลายเป็นจุดเป็นจุดไงลูกเห็นไหม ใช่
ตัวเล็ก
ใช่เสือดาวตัวเล็กๆ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราใส่รองเท้าแล้วไปแล้วลูก ไปหรือยังเด็กๆไป
ไปดูม้าลาย
โอเคไปดูม้าลาย
ไปดูลีลาฟ
ไปดูยีราฟมากระโดดลงเลยตุ้มโอเคไปเลย โอเคไปดูยีราฟคอยาวๆไปไปไป
ไม่
จับมือแม่มีลูกจับมือแม่มีไว้จับมือแม่มีมามีมามี แล้วแล้วแล้ว ไปดูใกล้ๆสิ
มาหมูแดงมาหมูแดง
มาหมูเด้ง ฮิปโปแคระ ฮิปโปแคระ
จะบอกยังไง
เฮ้ยฮิปโปตื่นแล้วตื่นแล้วเห็นไหม เป่าน้ำฟู หายใจ
จะบอก
น้องบุ๋มบิม
ใช่ เหรอ ไหน
มา
นอนหลับอยู่ลูกฮิปโปนอนหลับอยู่
ทำไมตัวเลี้ยว
ไม่มาหรอกเขาเพราะเขานอนหลับไง
มาเร็ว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 ไปหา
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
โนอาเร็วเร็ว
วิ่งวิ่งไปหาน้องอาแล้ว นี่ไงอยู่ข้างนอก เขากลัวนกออก เนี่ย
สัมผัสกับนกเลย
ใช่ มันน่าจะแบบ ไม่ดุอ่ะ
ดูนกนี่
ดูอันเนี้ยนกพิราบเหมือนเคยเห็นไหมนกพิราบบ้านเราอ่ะ <laughs>
มาตกมานะ
อะไรนะ นี่ไงนก
ต้องล้างมือให้สะอาด
นกอะไรเนี่ย
เป็ด ไม่ใช่นกเลย
ไม่ใช่นกแก้วหรอกอันนี้คือนกชาปีไหน มานี่แล้ว โอ้นกบิน กล้ามานี่แล้วมาดูนี่แล้ว
ไป
บินไป อ๋อมีเป็ดมันดารินด้วยเหรอ อยู่ไหนเป็ดมันดาริน
เชียร์เป็ดเอเชีย
มีปลาด้วย ปลาคาร์ฟ
ตาตา เฮ้ยตา ไปอีกแล้ว
อะไรนะ
มีปลานี้ด้วยปลาจีบา ตัวนี้ปลาอะไรอ่ะ
ไม่โอ้เป็ดอยู่ข้างบนไง นกอยู่ข้างบนอ่ะเห็นไหมเกาะอยู่อ่ะ
โอ้อะไรอ่ะ
นกอยู่บนต้นไม้เห็นไหม
อันนี้อะไร
เห็นไหม ไม่รู้ ไหนดูซิ
ก้าวมาลูกมา
นกพิราบหรือเปล่าอ๋อนกอันนี้นกชาปีไหน เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกเป็นนกชาปีไหน เห็นไหมอยู่ข้างบนอ่ะเห็นไหม
นี่คือปีอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิว่าปีไหนอ่ะ
อุ้ย มันลูกปลาอะไรอ่ะ
อันนั้นปลาคาร์ฟลูก
นู่นน่ะ
ใช่อันนั้นเป็น ปลาอะไรอ่ะปลานิล
ปลาในเบ้า
ใช่
มันอยู่ในบ่อตรงนี้ได้ไง
ไม่รู้สิว่าอยู่ในป่าได้ไงอ่ะ
มันอยู่ในบ่อของนี่
อยู่ไหน
ไปดูทางนี้
มานี่แล้วไปดูแล้ว นกพิราบ หงอนวิกตอเรีย ไหนดูซิ อยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้นกชาปีไหนลูกเอ้ยนกพิราบหรือเปล่า ไหนนกพิราบ ไป เราไปดูสัตว์ลูก
ให้แม่ปุ๋ยดูดิ
ตะเปา
นกที่มันเป็นแบบเนี้ย
ตาตา
นกเป็นยังไงนะ
นกเป็นยังไงอะนกที่มันทำยังไงนะทำให้กล้วยดูหน่อย
นกทำยังไงนะ
นกเป็นไร เออ ฟลามิงโก้ลูก
วิโต
ฟลามิงโก
บาเตโต
ฟลามิงโก นี่ไงนี่คือฟลามิงโกอเมริกัน เห็นไหม
ปฏิปฏิโต
ใช่ฟลามิงโกดูซิ
ปฏิติ ปฏิโต
ฟลามิงโก
ฟลามิงโก้อเมริกันว่ะ
ว่าเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะไม่ขยับเลยอะ
แม่ไปดูมันไม่ขยับเลยอะ
ดู
นิ่งเลยอะ
ฟลามิงโก
ไหน
I do like that flamingo ดีดีดี ตีติดตีติด ติด ตีติด เฮ้ยนี่ไงเธออุ้มมันขึ้นมาดูสิโนอา ไหน
มองเห็นไหมน้องอะ มองเห็นไหม
อุ้มเลย ดูใกล้ๆนี่คือฟลามิงโก อ๋อ made of mingo นี่ไงสีชมพู ว่าสีส้มหรือเปล่า ดูสิมีหลายตัวเลย เห็นไหม ลงเนี่ยด้วยอุ๊ อุ๊
ไปเร็ว
ไปแล้วไปฝั่งนู้นไง แล้วก็กลับมาต่อ
แสดงว่าฟลามิงโก้ก็เลี้ยงง่ายอยู่นะฉันว่า
มันต้องถ้าไม่กว้างใช่ไหมมันก็ไม่บินหนีแต่ถ้ามีพื้นที่กว้างๆให้มันจะบินหนีอ่ะ
ทำไมไอ้ร้านนั้นมันไม่ทำเอาฟลามิงโก้มาไว้นะ
มาจากไหนไง
ดงฟลามิงโก้
เออฟลามิงโก้อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะ
นั่งจิบกาแฟด้วยดูฟลามิงโก้ไปด้วยอย่างเงี้ย
ไม่มีที่ไหนอะนะ
เออเนี่ยมันเลี้ยงง่ายจะตายเนี่ยรกๆมันก็อยู่ได้
แค่ไม่มีไอ้นี่ให้มันอะ แบบเธอเห็นไหมมันจะมีแบบ มันไปไม่สุดอะมันไม่มีรางให้มันวิ่งแล้วก็บินอะ
มันบินใช่ไหม
เออ
มันจะบิน
เนี่ย เขาตัดปีกนี่ เห็นไหมเขาตัดปีกให้มันน่ะ
แสดงว่ามันบินออก เขาก็เลยตัด
เยอะไหมลูกฟลามิงโก้
เลย
ไป เดี๋ยวเราไปกินไอศครีมกัน
ไอติมนู่นน่ะ
กินจระเข้ กิน
อ๋อกินจระเข้กินยีราฟด้วยเหรอ
อยู่ หิว
หิวเหรอหรอ
หิว หิวสารน่ะ
อะไรเนาะ
หิวอาจินได้อ่ะ
หิวไอติมมากเลย
ดูจระเข้ว่ะ
อามู
ไปดูจระเข้แล้ว
จะแค่อะไร
เลย
อันนี้ alligator
แม่ไม่ดูตอนนี้
ตัวใหญ่มาก ห้ามหล่นลงไปหล่นลงไปตายอย่างเดียวเลยนะลูก
เดี๋ยว
ใช่จระเข้
จะ
งามันอันตรายอุ๊บจับไว้ก่อน
คือ alligator
ตกลงไปนี่ตายซี่โม่งแก้
เมื่อกี้น่าจะเป็น caiman อ่ะ
จระเข้เผือก
โอ้ยมีเสือด้วย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
จระเข้เห็นไหมลูกดูเสือลูกดูเสือเสือ
เสือก็มีนะ
เสือ เสือสองตัว
ไหน ไปไหน
นู่นไง เดี๋ยวให้อุ้มลูก ดูเสือสิ
เดินทำอะไรอ่ะ
เสือเดินเล่น
มันจะกระโดดมาฝั่งนี้แล้วนะเธอดู
ไม่ได้หรอ <laughs>
เดี๋ยวมันร้องตายอ่ะ
ดูสิ
เสือกัดกินคนหรือเปล่า
ไม่กินหรอก
เสือจะกระโดดมาหาโนอาแล้ว
ป้าจี
เออดูสิ
ป้า จี
สิ เสือเสือมันหาทางมาทางนี้อยู่
เสือมันหาทางหาคน ของกิน มามังกะไอ้อ่านเนี่ยย้อนน่ะแก้มแดงก็แก้มแดง
ไป ไปไป
ไป
ไปไป
<laughs> ไป
มันกลัวไปไปไป
ไหนจระเข้อยู่ไหน
นะระวังระวังนะไม่เห็นไหม
เนี่ยจระเข้อยู่ไหนลูก
มาว่าเต่าหูไปหวาน
อันนั้นจะเป็นเครแมน
ว่าเต่า
แบบเหมือนคล้ายๆกับ alligator เลยอะ
อันนี้ตะโขง
ตะโขงเหรอเออตะโขงว่ะ ด้วยเลย ดูสิ
ตัวใหญ่กว่านี้อีกยาวด้วย
ป๊อโท นอนหลับก็เห็นจระเข้ไหม
อันนี้จะขอปอน
ตะขอปลอม
ของ
ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอม
อืม
เจ๊
ไปลูกไปไป ไปลูก
ใช่
ขอปอน
ของจริง
ของจริงเหมือนกัน บอย
ครับ
ดูเต่ารับตัวใหญ่
เต่ายักษ์
ฮะ
ใหญ่มาก พูดใหญ่ไหม
อะไร
บอยใหญ่ไหม
อันนี้มันเป็นศูนย์การเรียนรู้
เต่ายักษ์เหรอ
ใช่ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่เต่ายักษ์
เรา
ใหญ่เออนี่ไงลูกเต่ายักษ์
ไปเราดู อะไร ดี
อะไรนะ
ไป
ยีราฟคอยาว
Deer deer
ไป
ๆยีราฟคอยาวๆ
ไอ้เต่า
เต่า
เต่า มี
มีเต่ามียีราฟคอยาวๆ
จะ เต่ามีจะ ปะ